คุณ
ยอด
อะไรนะ ชิรยาเนาะจากนอร์เวย์หรือเปล่า
ให้ให้เครื่อง
ปรินเตอร์นี่ปรินเตอร์
ให้เครื่องขยาย
ชัดเจนเลยตัวนี้เห็นไหมนี่ โอ้ชัดเจนแล้วไหม ตัวเลขน่าจะมองน่าจะออกแล้วนะ เอฟ ซี น่าจะมองออกแต่ว่าสำคัญที่เราจะวาง center สำคัญที่สุด ตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่ center คือสำคัญที่สุด แล้วมันมีปริศนาว่า ศูนย์จะมาบนมาล่างนี่บอกไปเกิน <laughs> บอกรายละเอียดไปก่อนแล้วไปวางเอาเองนะ
เกาะเกร็ดอ๋อ
ก่อเกตก็นี่แหละ โอ่งโอ่งก็น่าจะศูนย์โอ่งอ่างไง ก่อเกตก็เก้าหรือเปล่าแล้วก็มาดูกับ ปันลูกวัววัวสองตัวนี่ก็เลยเอา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่กับน้ำดื่ม
คนสองคน นะครับนี่แล้วก็น่าน่าจะเห็นตัวเลขแล้วล่ะแต่ว่ามันสำคัญที่เราจะวาง center ยังไง จะวางยังไง ก็รายละเอียดก็ได้ขนมชิ้นน่าจะเป็นขนมเนาะขนมพระจันทร์ละมั้งถ้าเป็นลักษณะ จันทร์หรือเปล่าเนาะ
ใช่
ครับ
นะเป็นลักษณะนี้
ขนมลูกจันทร์
นี่ขนมอะไรไม่รู้นี่ อันนี้สามชิ้นอันนี้สี่ชิ้น
ดอกลำดวนด้วยนั่น ไอ้จ่ามงกุฎน่ะ
เอ่อ อันนี้สองชิ้น
ขนมมงคล
คนนั้นปีเปียะ
สอง สามสี่ ศูนย์สองสามสี่ศูนย์ ใช้มือจับห้าสองสามสี่ห้าศูนย์ นี่มาวัด อะไรนี่นะ เกาะเขต มีเก้า กับโคสองตัวเอาเอาแบบนี้ เบื้องต้นแต่เราจะไปจับยังไงไม่รู้ แต่มาวัดกันเอ๊ะมันสามเหลี่ยมมันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ มันตำแหน่งสามเหลี่ยมด้วยเลยนั่งคิดหนักเลย แต่ตามศึกษามาเลข ห้าหลักแสนนี้ผมก็พูดว่าผมชอบห้าหลักแสนนะงวดเมื่อกี้
ใช่แต่ไม่เขียนนะ
ไม่เขียนแต่แกเขียนไว้กันนี้อยู่แต่ว่าเราบอกไปแล้วล่ะ เป็นห้าอยู่ตัวหลักแสน แต่เป็นห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ใช่ครับ
จะผิดแต้มผิดตัวละ <laughs> จะจะไม่ยากเนาะตัวเลขไม่ยากแต่เพียงเราจะเอาตัวไหน center แค่นั้นละ คืออันนี้สองชิ้นอันนี้ นี้สามชิ้น อันนี้สี่สองสามสี่ อันนี้ศูนย์ ก็ไม่รู้จะจับอะไรคำว่า มือนี้การเห็นมือจับนู่นจับนี้ก็น่าจะมีเป็นเลขห้าอีก ซึ่งมันมีที่มาถึงพูดทำไมต้องเป็นห้าเออ พูดง่ายสองสาม ไหนล่ะ โอ้สองสามสี่ห้าเอา สองสามสี่ห้า แล้วก็ศูนย์ อีกตัวหนึ่งน่าจะเอามาจากแกะมาจากง่ายๆเลยเอาแบบเกาะเกร็ดใช่ไหมเก้าคือมันมีเหมือนปั้นบัวบัวบัวสองตัวเนาะ น่าจะโจทย์มีแค่นี้อาจารย์แม่ตัวเลขนะ ใครจะไปจับยังไงวาง center ยังไงว่าไปก่อนแต่ ชั่วโมงนี้ผมยังไม่วาง ขอเวลาสักนิด
อืมทำกัน
มันมีมีเทคนิคตัวไหนเขาจะเอาทำอะไรเอากลุ่มนี้ทำอะไรแบบนี้ เทคนิคก็มีแค่นั้น นะครับเมื่อเทคในเบื้องต้นก็จับไปก่อนนะใคร ยากไหมงวดนี้ถามว่ายากไหม ผมไม่ซีเรียส ผมไม่ซีเรียสงวดนี้ ผมไม่คิดหนัก ไม่คิดแต่ว่าพยายาม กระชับนิดหน่อย นั่งเพราะว่าผมเห็นตัวเลขแล้วผมก็ไม่คิดอะไรเลยแบบนี้
ครับ
ผมก็คิดไว้เออถ้าเขามาอย่างนี้ ถ้าเขามาออกอย่างนี้หวยตัวต่อไปคือแบบนี้ แล้วพอดีรูปออกมาบังเอิญมันเข้ากันพอดีก็เลยจบไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
ถามว่ายากไหมไม่รู้แต่ว่าไม่คิดอะไรมากวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอขอ center ขอวาง center ก่อน
หวยออกวันอาทิตย์นะลุง
วันอาทิตย์โอ้วันผมเกิดวันอาทิตย์ด้วยน่าจะเฮงซ้อน
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆไว้ก่อนนวลน้อง <laughs> มีเงินมีทองพี่จะมาขอแต่งละ
แค่พูดไปก็ทำกันบ้านกันบ้านได้แล้วนะครับ
นะครับนะใครจะไปก่อนก็ได้นะ ผมยังไม่บอกว่าอะไรเนอะบางคนรู้ก็จัดไปเลยไม่ต้องรอผมก็ได้
แม่น
ผมบอกไว้นิดหน่อยแต่มันมีปัญหาอยู่ มัน มีประวัติเขาจะมีตัวเก่ามาหนึ่งตัว ไอ้จะพูดไงเดี๋ยวผมพยายามเช็คเช็คประวัติห้าหลักแสนแล้วนะ แล้วก็จะมีเทคนิคจุดหยุดหยุดมาหยุดมาหยุดมาตัวนี้มาตัวนี้ต้องหยุด ตรงนี้มา ตรงนี้หยุดแต่ถ้าตรงนี้มาตรงนี้หยุดแบบนี้ผม
นั่นแสดงว่างวดเมื่อกี้ตัวเก่าก็มาตัวนะ
ก็มาตัวผมก็บอกว่าแต่ก็ชอบเลขเก้าอ่ะตัวเก่ามาผมชอบเลขเก้า
ฮะ
แต่ไม่รู้ยังไงเราไล่ไปมันไปเจอเจ็ดสามสี่ซึ่งชอบอยู่หนึ่งสามสี่เจ็ดสามสี่ก็ชอบ มันไปเป็นหมุนสองครั้งอ่ะ
ครับ
ก็ถือว่าตำแหน่งเขาตรงนะตรงมาก สำหรับคนที่ได้เจ็ดสามสี่ก็ถือว่าโชคดีอ่ะ เพราะว่าตำแหน่งมันบังคับอ่ะ เพียงแต่หลบเรานิดหน่อย
ครับ
แต่กลุ่มของเรามันได้หมดว่า ดูลักษณะการพาดเลขสีแดงไปถ้าไล่จริงๆอ่ะ มันเป็นลักษณะเลขบวกกันนะ นี่ step สุดท้าย สองหลักแสนครั้งสุดท้ายเขามาออกโซนนี้ แล้วก็ไปเชื่อมกับโซนนี้ พอเอิญเราไปดันนี่เจ็ดสามสี่ก็ได้ที่ผมว่าเก้าสามสี่ก็ได้ หรืออะไรศูนย์สามสี่มันก็มีเก้าสามอะไรด้วยตัวนี้ โซนเขาวิ่งเขาก็มาออกแถบนี้ที่ผมชี้พอดี เอฟ ซี ไปเจอผมชี้งี้เขาก็เลยไปจัดการตัวนี้ซะก็เลยเต็มเต็มอ่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุญเขาอ่ะนี่ก็ชี้ตรงนี้อ่ะ
อ่า
เข้าปลายมือมันก็อยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหม มันแปลก
อืม
มันแปลกนะไม่รู้ไปชี้ยังไงมันไปฟุก
แต่งวดนี้ก็เดี๋ยวจะให้ลุงชีอีก
มันแปลก เดี๋ยวจะให้เลือก เดี๋ยวผมจะพูดวันหลังอีกหรอกแต่วันนี้จะบอกว่าเขาจะให้เลือกว่ามาตัวหนึ่ง หรือมาสองตัวหรือจะเอาตัวนี้มานี่มันมีอยู่สองจุดเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวให้ผมเซตดีๆก่อนเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคว่าเออ ตัวไหนน่าจะมาเพราะอะไรแบบนี้ วันนี้เพิ่งคิดได้อยู่ประมาณหนึ่งก็เลยว่าเดี๋ยวขอเซตก่อน แต่ว่าอาจารย์แม่ก็น่าจะตามที่ผมเกริ่นไปแล้วละอยู่ประมาณนั้นละ ยังจับให้ถูกกลุ่มแค่นั้นละให้ถูกคู่แค่นั้นละ แล้วก็มีปัญหาว่า อันนี้เป็นตำแหน่งหนึ่งไอ้ตำแหน่งห้านะ มันเลยกลัวองค์อ่างนี่จะมานะ
โอ่งอ่าง
คำว่าองค์อ่างอ่ะเขาจะมา เขาจะมาบนหรือมาล่างแค่นั้นละ
โอ่งอ่างคืออะไร
องค์อ่างก็เลขศูนย์นะ
อ๋อ
มันมีปัญหาตัวเลขตัวนี้ละ
โอ่งอ่าง
ถ้าตามรูปภาพเขามาบนนี่ปัญหาใหญ่
งัวแล้วก็รูปอะไรโอ่งอ่างนะ
แต่ถ้าศูนย์อยู่ล่างโนพอมแพมประมาณนี้ นี่ มันมีปัญหากับแก้วใบนี้ เขาจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง เราต้องเจาะให้แน่นก่อนว่ามันจะเป็นอะไรแล้วก็มันจะ เบื้องต้นนี่ปกตินะถ้าศูนย์อยู่บนก็วาง center ได้เลย นะ อาจจะศูนย์อยู่หลักสิบก็จบไปเลยว่ากลุ่มไหนเขาจะมาแล้วก็ตัวล่างเราก็รู้แล้ว ว่าอยู่กลุ่มไหนแล้วเพียงจับคู่ให้ถูกแค่นั้นล่ะ สุดยอด ลุงสุดยอดอาจารย์อ๋อนี่ผมจะแนะแนวนะมันลุกพุกนะเลยอย่าไปคิดว่าเราแม่นอะไรนะ ส่วนมากเกิดจากการฟุก ขนมจะมีอยู่สองชิ้น สามชิ้นสี่ชิ้น แล้วผมเดาว่าถ้ามาขนาดนี้แล้วมีหลักการอยู่ก็เลยบอกว่ามือน่าจะเป็นห้าพูดง่ายสองสามสี่ห้า อาจจะออกเลขเรียงก็ได้นะ แล้วก็มันมีเลขศูนย์คือตัว ตัวหลักอีกตัวหนึ่ง วัดกันว่าเขาจะอยู่บนอยู่ล่างถ้าอยู่บนยาก ถ้าอยู่ล่างง่ายนะผมบอกไปนี่ นี่แหละ มันมีโคสองตัวนะรูปปั้นน่าจะเป็นดินหรือเปล่าดิน ดินเผาหรือเปล่า เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกาะเกาะเกร็ด นี่แหละวัดกันว่าเราจะเอาเลขเก้าใส่หรือจะยังไงอีกรอบหนึ่ง ยังไม่ได้แปลเนอะ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักสองวันเนาะ